ลูกฟุตบอลขนาดมาตรฐานเบอร์ 5 แบรนด์ซักก้าจากประเทศเกาหลีใต้ ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับสากลด้วยวัสดุชนิดพิเศษเพื่อให้ได้มาซึ่งพื้นผิวสัมผัสที่นุ่มลื่น ช่วยให้ control บอลได้ง่ายติดเท้า เหมาะทั้งกับการเล่นในสนามหญ้าจริง และสนามหญ้าเทียม ด้วยความนุ่มของลูกฟุตบอลซักก้าที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ ส่งผลให้บอลพุ่งได้แรง พุ่งได้ไกลตามใจสั่ง ลูกฟุตบอลซักก้าใส่ใจในทุกรายละเอียด ไม่เว้นแม้แต่ลวดลายกราฟิกบนพื้นผิวลูกฟุตบอลที่ออกแบบและสกรีนด้วยเทคนิคพิเศษทำให้ได้ลวดลายที่คมชัด สีสันสดใสที่จะส่งผลต่อการเล่นในสนามทำให้ผู้เล่นสามารถโฟกัสและมองเห็นลูกฟุตบอลได้อย่างชัดเจนทั้งบนพื้นหญ้าหรือในอากาศ นอกจากลวดลายที่ออกแบบโดยซักก้าแล้ว ผู้ใช้งานยังสามารถออกแบบลวดลายบนลูกฟุตบอลได้เองอย่างไม่จำกัด ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ ภาพถ่าย ลายเซ็น หรือแบรนด์สินค้าให้อยู่บนพื้นผิวลูกฟุตบอลซักก้า เพื่อเป็นที่ระลึกหรือใช้ในการแข่งขันนัดพิเศษ เพียงส่งภาพที่มีความคมชัดมาที่อีเมล sakka@qsaglobal.com ซักก้าจะทำการผลิตลูกฟุตบอลลวดลายพิเศษเฉพาะคุณ ด้วยวัสดุคุณภาพที่ออกแบบมาเพื่อการครองบอลและการทำประตูที่แม่นยำ ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อให้ทุกชิ้นส่วนของลูกฟุตบอลยึดเกาะกันเป็นอย่างดี และได้ผิวสัมผัสที่เนียนนุ่ม ลื่นไม่มีสะดุด นอกจากนี้แล้วลูกฟุตบอลซักก้ายังออกแบบมาเพื่อให้เล่นได้ในทุกสภาพอากาศในทุกประเทศ ซักก้า บอลนุ่มพุ่งไกลดังใจสั่ง หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ sakka@qsaglobal.com